สวัสดีครับทุกคน <laughs> มาหาเห็ดเผาะแต่ว่าไม่เจอเห็ดเผาะ เดี๋ยวถ่ายรูปกล้วยไม้ไปฝากดีกว่าครับ นี่นะครับ เป็นเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิด เขาอยู่กันเต็มเลยนะครับ ตั้งแต่บนนั้น เนี่ยครับ ลงมาจนถึงตรงนี้ เริ่มมีดอกละ นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้ไปเอาเขาลงมานะ แต่ผมจะให้ดูช่อดอกเขา นี่คือกุหลาบกระเป๋าเปิด เฮ้ย เอาเราทำช่อดอกเขาหัก แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ช่อเดียว นี่นะครับ เอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิด แต่ต้นนี้เขามีอีกประมาณ 30 ต้นบนนี้เลยนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายนะครับ อันนี้เป็นเขตป่าชุมชนนะ เราสามารถเอาไปได้เลย เสียดายทำเขาหัก แต่ว่าไม่ได้เห็ดถอบ เราได้ผักหวานก็ยังดีนะครับ นี่ผักหวานยอดอ่อนเลย นี่นะครับ เห็ดถอบไม่ได้ ได้ผักหวานก็ยังดีนะครับ ไปแล้วครับทุกคน ยังต้องไปต่ออีกไกล สวัสดีครับทุกคน คลิปเมื่อกี้มันอาจจะดูแบบเร่งรีบหน่อยนะ เพราะว่าผมเอาไปตัดลงคลิปเรียวด้วย มันก็เลยดูแบบวุ่นวายหน่อย นี่นะครับ เราก็เจอดอกกระเจียวแล้ว ปีนี้มันแห้งแล้งมากเลย แต่ความจริงดอกกระเจียวเนี่ยไปปลูกได้นะครับ ปลูกเลี้ยงง่ายด้วย อันนี้เราจะเอาไปกับน้ำพริก นี่นะครับ ดอกกระเจียว เมื่อกี้เราทำเอื้องช่อกุหลาบกระเป๋าเปิดหักมาหนึ่งอัน แต่ผมไม่ได้เก็บไปปลูกนะ ทุกคนที่ติดตามช่องผมก็คงรู้ดีว่าผมไม่ได้เก็บกล้วยไม้ขายนะครับ ปกติผมจะแค่ถ่ายรูป หรือบางครั้งถ้าเจอมันหักตกแบบเยอะๆผมก็เก็บมาปลูก แต่น้อยนะครับที่จะมาปลูก เพราะว่าที่บ้านมันมีเยอะมาก จนไม่ได้อยากได้มาปลูกแล้วครับ ตอนนี้เราเดินมาแถวดงผักหวานนะครับ นี่ อันนี้ช่วงนี้เขาบานกันไปเยอะละ เขาเลยดูแบบเหลือน้อยๆ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ อะไรนะที่ชื่อมันบอบบางบอบบางหน่อย นี่นะครับ อันนี้เป็นดงผักหวานที่ไฟไหม้ไป แล้วเขาเพิ่งโป่งยอดมาใหม่ อันนี้เป็นยอดผักหวานทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บให้มันพอกินนะครับ ก็ค่อยๆเก็บกันไปโว้ผักหวานต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยครับ เห็นไหม เดี๋ยวพาไปดู เผื่อมันจะมีผลมัน แต่ว่าคงไม่ทันชาวบ้านเก็บไปหมดแล้วนะครับ นี่ต้นผักหวานต้นใหญ่ แต่ก็ยังมีพอมีกล้วยไม้บานนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู มีพวกกุหลาบกระเป๋าเปิดกับเอื้องดอกมะขาม ตอนนี้เรามาเดินในเขตป่าชุมชนนะครับ เขตป่าชุมชนก็หมายถึงเขตป่าที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนะครับ มันไม่ใช่ป่าสงวน ไม่ได้ลึกหรือว่าจะมีสัตว์เยอะขนาดนั้น ชาวบ้านสามารถมาใช้สอยประโยชน์จากป่าได้นะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียคือมันไม่ได้มีกล้วยไม้หายากอะไรมากมายหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ป่าตื้นๆ แต่มันก็จะมีกล้วยไม้เฉพาะถิ่นของแต่ละพื้นที่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นหญ้าพวกนี้ ผมไม่รู้นะว่ามันชื่ออะไร แต่ว่ามันเวลามันดอกอะมันสวยดีนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูดอกใกล้ๆ นี่นะครับ ดอกเขา ต้นเขาก็จะประมาณเนี้ยครับ เวลาเห็นเป็นกอๆก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาบนหน้าผาหิน จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะมาหาเห็ดเผาะหรอก แต่มันเบื่อๆผมก็เลยมาเดินป่าเล่น ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ แต่ก็จะพยายามถ่ายกล้วยไม้ให้ดูนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกล้วยไม้ท้องถิ่น ก็จะมีพวกกุหลาบกระเป๋าเปิด ที่บานช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีไอเอื้องดอกมะขาม เนี่ยดูเจ้าพวกนี้เวลามันออกบนกอหินแบบเนี้ยครับ มันก็สวยไปอีกแบบนะ ดอกกระจุกกระจิก อันนี้เป็นการเอาตัวรอดที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอามาให้ดูแบบไม่งงเนี่ย มันแขวนอยู่แบบเนี้ยครับ โดยรากเพียงแค่เส้นเดียว <laughs> สองเส้น แต่มันก็ยังอยู่ได้นะ แล้วก็อยู่ได้ดีด้วย ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงดงเอื้องดอกมะขามแล้วครับ แถวนี้จะมีแต่ดอกมะขาม ดอกมะขามเนี่ยเขาเป็นเอื้องที่เลี้ยงง่ายชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าบ้านใครปลูกต้นตะขบอะเอาไปเกาะได้เลย มันเลี้ยงง่ายมากเลยเนี่ยครับ จริงๆเขาออกแบบนี้เยอะนะครับ หลายที่เลย เดี๋ยวให้ดูดอกชัดๆ แต่ต้นนี้ดอกไม่ค่อยสวยละ ใกล้โรยละ เห็ดเผาะไม่มีเลยครับ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ นี่ก็คือดอกมะขามอีกต้นหนึ่งนะครับ